สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ transition เท่ๆอีกสักหนึ่งตัวนะครับ transition ที่เราจะมาทำในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็น transition แบบเหมือนมีภาพเริ่มขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็จะค่อยเป็นภาพต่อไปนะ จะแบบนี้เลยนะ <laughs> มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับว่าอยากให้ผมสอนทำนะครับว่ามันทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำ transition แบบนี้นะครับโดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะทำไงไปลองดูกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างทั้ง 2 ภาพที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะ ก็คือภาพแรกเนี่ยก็จะเป็นภาพประมาณนี้ แล้วก็ภาพต่อกันเนี่ยก็จะเป็นภาพนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ตัวรถเนี่ยมันเลื่อนเข้ามาก่อน มันจะเลื่อนกินภาพนี้เข้ามาแล้วค่อยไปเป็นภาพจริง ภาพเต็มๆภาพนี้นะ ซึ่งจริงๆเนี่ยหลักการมันอะมันไม่ได้มีอะไรเลย หลักการมันก็ ง่ายๆเลยอะเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองดูแล้วกันนะว่ามันจะทำประมาณไหนนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็คงจะรู้แล้วแหละว่าถ้าเกิดเราจะทำ transition แบบนี้เนี่ยวัตถุที่เราต้องการจะให้มันไปเริ่มอยู่ในท้ายคลิปอันเนี้ยเราจะต้องการอะไรอย่างของผมเนี่ยก็แน่นอนก็คือรถคันนี้นี่แหละที่ผมจะให้เด้งเข้ามาก่อน ซึ่งการจะทำให้มันเด้งเข้ามาก่อนได้เนี่ยเราจะต้องทำการ freeze frame มันก่อน เราจะทำการ freeze frame มันก็คือให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรกของคลิปหลังนะไว้ที่เฟรมแรกของคลิปหลัง แล้วก็ให้เพื่อนๆครับคลิกขวา แล้วก็ insert frame hold segment นะ กดไปเลย พอเราได้ freeze frame มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ได้ภาพนิ่งขึ้นมา 1 ภาพ อันเนี้ยเพื่อนๆลอง play ดูว่าระยะเวลาเนี่ยมันยาวนานขนาดไหน อย่างเงี้ยผมว่ามันยาวนานไป ถ้ามันยาวนานไปเนี่ยเราก็จะตัด ผมจะตัดให้เหลือท่อนแค่นี้ ผมจะเอาท่อนแค่นี้พอ กดอันนี้ delete ทิ้ง แล้วลอง play ดู อ่ะ ผมว่าก็ยังยาวอีกสักนิดนึง ผมจะตัดเหลือแค่นี้พอ ฟึบ อาจจะสักประมาณนี้ แต่เดี๋ยวผมยืดให้ยาวขึ้นสักนิดนึง เพื่อที่ถ้าเกิดมันเร็วไปเนี่ย เดี๋ยวเวลา play ให้เพื่อนๆดูเนี่ย มันอาจจะมองไม่ชัดนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำเองเนี่ย เดี๋ยวไอระยะเวลาตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆไปปรับทีหลังก็ได้นะ อันนี้ก็คือคร่าวๆก่อนแล้วกัน เราจะประมาณนี้ แล้วก็เราจะเอาไอ้ก้อนนี้เนี่ยไป die cut ใน Photoshop ก็ได้ หรือเราจะ die cut ใน Premiere Pro ก็ได้นะ อันนี้คือแล้วแต่ความถนัดนะ เราจับมาชนกันก่อน คือถ้าเกิดเราจะ die cut ใน Photoshop เนี่ย เราก็ Export Frame นี้ออกไปแล้วเราก็ไป die cut คือ Photoshop ตอนนี้เนี่ยมันก็มีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างให้เรา die cut ได้อย่างง่ายนะ แต่ใน Premiere Pro เนี่ยมันก็พอทำได้นะ ถ้าเกิดงานไม่ได้แบบละเอียดอะไรมากมายเนี่ย เราทำในนี้ไปเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมา die cut ใน Premiere Pro นั่นแหละ ก็คือจะจบในนี้เลยทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างให้เพื่อนๆจบในนี้ได้เลยนะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการ die cut นั่นเองก็คือกดที่ตัวคลิปอันนี้นะ กดที่คลิปที่เรา freeze frame ขึ้นมาเนี่ย แล้วให้เพื่อนๆทำการซูมขึ้นมาเลยก็ได้ เราจะซูมขึ้นมาสัก 400 ไปเลย ใหญ่ๆไปเลย ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งดีอ่ะ มันก็จะได้ยิ่งชัดนะ เดี๋ยวผม จัดหน้าต่างสักหน่อย แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ Effect Control ครับ แล้วก็มาในส่วนของ Opacity ครับ ตรงนี้ครับมันจะมีรูปปากกาเนี่ยให้เพื่อนๆจิ้มไปเลย พอจิ้มรูปปากกาเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาจิ้มวาดไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดมันมั่วไปที่อื่นเนี่ยแล้วก็เรากลับมาแล้วเนี่ยเราจะหาปากกาไม่เจอใช่ไหมเราก็มากดที่ตัวแมสนี้เนี่ยแล้วเราก็มาวาดได้เลย ผมจะทำการวาด แต่ผมอาจจะไม่ได้วาดแบบให้มันละเอียดมากมายนะ ถ้าเกิดละเอียดมากเนี่ยมันก็อาจจะเสียเวลานิดนึง เนี่ยเราก็ทำการจิ้มตามตัวรถไปเลยนะ ถ้าเกิดจุดเนี่ยมันจิ้มกันยากเนี่ยจิ้มใกล้กันยากให้เพื่อนๆจิ้มห่างๆก่อนแล้วค่อยดึงเข้ามาก็ได้นะ สมมุติถ้าเกิดผมจะจิ้มตรงเนี้ยมันจิ้มไม่ได้ มันจิ้มไม่ได้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันใกล้เกินไปมันจิ้มไม่ได้ ให้เพื่อนทำการจิ้มห่างๆอย่างเงี้ยแล้วค่อยดึงเข้าจิ้มห่างๆแล้วค่อยดึงเข้าฟุบอย่างงี้ จะเป็นประมาณนี้ แล้วอีกมือนึงเนี่ยเราคอย Ctrl Z นะ บางทีเนี่ยเราจิ้มไปเนี่ยมันจะเลื่อนเห็นไหมจุดมันเลื่อนเรา Ctrl Z กลับแล้วเราดึงจุดมันได้อย่างเงี้ยดึงจุดมันเปลี่ยนจุดมัน เรา Ctrl Z กลับไปก่อนมันใกล้กันเกินไปไม่เป็นไรช่างมันเราไว้อย่างงี้แล้วก็ดึงดึงงี้ ดึงเข้าไปจิ้มข้างนอกก่อนแล้วเราค่อยดึงเข้าไป เห็นไหมจิ้มข้างนอกดึงเข้าไป เดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมบางทีเนี่ยมันจิ้มยากแล้วก็จิ้มข้างนอกก่อนแล้วก็จิ้มอย่างนี้ ฟังก์ชันนี้ของโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอก คือจริงๆเนี่ยฟังก์ชันนี้เนี่ยมันควรจะปรับปรุงได้แล้วนะผมคิดว่านะของโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ใช้ฟังก์ชันนี้เยอะมากเลยนะไอการใช้ปากกาทำแมสทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดเราจะวาดให้มันเป็นโค้งๆนะให้เพื่อนๆทำการกดค้างนะกดค้างเงี้ยมันก็จะมีกิ่งก้านให้เราดึงได้อย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับ Pen Tool ของ Photoshop นั่นแหละกดค้างนะแล้วถ้าเกิดเราจะหักขามันอะให้เพื่อนๆกดปุ่ม Alt นะปุ่ม Alt ค้างเพื่อทำการหักขามันนะถ้าเกิดเราจะไม่ใช้แบบโค้งแล้วนะกดปุ่ม Alt ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ speed ไปเลยแล้วกัน ตอนนี้เราใกล้เสร็จแล้วพอถึงจุดสุดท้ายเนี่ยเราก็จิ้มให้มันบรรจบกัน <laughs> เป็นไงพอได้ไหมการวาดของผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากละเอียดกว่านี้เพื่อนๆก็ไปจิ้มให้มันละเอียดเพื่อนๆก็คงจะเซียนนั่นแหละผมไม่ค่อยได้มา die cut ขนาดนี้บ่อยๆนะผม die cut ก็อาจจะแค่วงกลมสี่เหลี่ยมอะไรแค่นั้นนะที่ผมใช้พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมมันจะมี Mask Feather ตรงนี้เพื่อนๆปรับได้ถ้าเกิดอยากให้มันคมเลยเนี่ยก็ปรับเหลือ0แต่เดี๋ยวผมอาจจะสัก3แล้วกันอะให้มันแบบไม่คมจนเกินไปอ่ะสักประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆวาดเนี่ยไอ้รอยนี้เนี่ยเพื่อนๆวาดออกห่างเกินไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถลดมันลงได้หน่อยหนึ่งนะก็คือ Mask Expansion เนี่ยกดลบให้มันลงนิดนึงมันจะกินเนื้อเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นการกินเนื้อข้างในแต่ถ้าเกิดเพิ่มก็เพิ่มได้นะมันก็จะเป็นการเพิ่มเนื้อข้างนอกเนี่ยเห็นไหมแต่ผมจะทำให้มันติดลบสัก-1แล้วกันอ่ะมันให้มันกินเนื้อเข้าไปนิดนึงแล้วก็ตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยเนียนช่างมันนะเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะเพราะว่ามันจะแค่แว็บเดียวอ่ะมันแค่แว็บเดียวจริงๆเราลองเอามาประกอบร่างกันอย่างนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะซูมออก ปุ๊บไอวิดีโอข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเล่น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 ไปอ่ะสมมติอย่างนี้เล่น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 ไปฟึบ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 แล้วไอตัวรถนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆเลื่อนลงมาหรือเลื่อนจากทางไหนก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่ที่เพื่อนๆส่งมาหาผมเนี่ยเขาทำให้มันเลื่อนลงมานะผมก็จะทำให้มันเลื่อนลงมามีเพื่อนๆส่งคลิปตัวอย่างมาให้ผมดูนั่นแหละผมก็คิดว่ามันก็น่าสนใจดีก็เลยมาลองทำเห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้พอสุดเฟรมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นภาพต่อไปรถวิ่งนี่แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะทำการ nest ไอตัวคลิปตัวนี้ขึ้นมานะวิธีการทำ nest เนี่ยก็คือให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับแล้วก็ nest ตรงนี้นะกด nest ไปเลยเราก็ตั้งชื่อตามใจชอบของเราอ่ะผมก็จะตั้ง 01 แล้วกันอ่ะพอได้ nest เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่เอฟเฟกนะครับแล้วก็หา transform ลาก transform มาใส่ปุ๊บแล้วก็จริงๆตรงนี้เนี่ยผมว่ายังยาวไปแต่จริงๆอย่างที่ผมบอกผมจะทำให้มันแบบให้มันนานนิดนึงเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เห็นภาพชัดๆนะแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยการทำ transition พวกนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ต้องยาวนานขนาดนี้ก็ได้นะอันนี้ผมแนะนำไว้นะอันนี้สำหรับแล้วแต่บางคนนะไอ้ transition พวกนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเหมาะกับพวก MV พวกอะไรพวกนี้มันจะเท่ๆหน่อยนะพวก MV เขาจะใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็พอเราลากเอฟเฟกต์มาใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆครับเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมสุดท้ายของตัว nest นะเพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยเฟรมสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเฟรมที่เราต้องการเห็นไหมไอรถตัวนี้เนี่ยมันเป็นเฟรมสุดท้ายที่เราต้องการตรงนี้เราก็กดที่ตัว nest ของเราแล้วให้เพื่อนๆมาในส่วนของเอฟเฟกต์นี้เนี่ยตรง transform นะกดนาฬิกาจับเวลาไปเลยนะแล้วก็เอาเส้น playhead เนี่ยย้อนกลับมาสักประมาณที่เพื่อนๆต้องการอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะเอาที่เฟรมแรกเลยของตัว nest นะแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนขึ้นไปด้านบนอย่างนี้เห็นไหมแล้วเวลา play เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ฟึบ เป็นไงเริ่มเห็นภาพ แต่เราจะมาใส่ motion blur ให้มันด้วยแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรับกราฟให้มันนิดนึงก็กดที่ตัวมันนะครับแล้วก็มาที่ use composition ตรงนี้ติ๊กถูกออกแล้วก็พิมพ์ shutter angle เนี่ยไปสัก250หรือ300ก็ได้อ่ะเห็นไหมมันก็จะมี motion blur เวลาเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะแบบเบลอๆ แล้วก็เราจะมาปรับกราฟให้มันก็ให้เพื่อนมาที่ keyframe ที่เราปรับเนี่ยเปิดตรงนี้ลงมานะเปิดลูกศรแล้วก็กดที่ตัว keyframe หลังถ้าเกิดกดแล้วเนี่ยมันไม่มีไอ้ก้านตรงนี้ให้เราปรับให้เพื่อนดึง keyframe นี้กลับมาก่อนนะเห็นไหมมันถึงจะมีไอ้ก้านให้เราปรับแกนได้นี่แกนนี้ให้เพื่อนทำการดึงลงมานะแล้วก็ดึงไปทางซ้ายมือให้สุดปรับงี้เสร็จแล้วเนี่ยดึง keyframe กลับไปที่เดิมหลังสุดแล้วเราจะมา play ดูเดี๋ยวผมจะลอง render ให้เพื่อนๆดูเพื่อที่จะ play แบบชัดๆนะ ลอง play ดูว่ามันจะเป็นประมาณไหน เป็นไง เป็นไง ฟึบ มันก็จะเหมือนกับมีรอยเข้ามาก่อนมันก็คือการ freeze frame แล้วก็มีสิ่งของวัตถุเข้ามาอย่างเงี้ยปึ๊บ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 แล้วก็เด้งเป็นภาพต่อไปแค่นั้นเองอันนี้คือลูกเล่น ผมเห็นใช้ค่อนข้างเยอะนะ เห็นมาสักพักแล้วแหละ ก็คือตามพวก MV ตามอะไรเงี้ยเขาก็บางทีก็อาจจะ freeze frame เป็นคนเข้ามาแบบ แล้วก็ทำภาพแบบหลาย ๆ ภาพต่อกันอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็เห็นเยอะ เดี๋ยวผมจะลองแบบนี้ดู แล้วก็ก๊อปมันลงมา ก๊อปมันลงมา อะไรประมาณนี้ ลองดูมันจะเป็นยังไง เป็นไง <laughs> ก็มั่วๆไปเรื่อยๆ ก็ลองเล่นๆ ปรับๆดูนะ มันก็จะเป็นแบบอะไรประมาณนี้ เห็นไหม แล้วก็พอเราทำให้มันเหลื่อมเสร็จเนี่ย ไอเฟรมสุดท้ายเนี่ยมันต้องเป็นเฟรมเดียวกันกับภาพต่อไปนะ อะไรประมาณนี้ หรือเราจะก๊อปมันมาอีก เบิ้ลไปเรื่อยๆ เราจะเบิ้ลไปเรื่อยๆ ให้ภาพมันแบบมันดูมีอะไรขึ้นใช่ป่ะล่ะ เราก็ลองดู เลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ ผมก็จะเลื่อนขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็อาจจะให้มันเหลื่อมน้อยลงอย่างนี้ ฟึบฟึบฟึบ ให้มันเหลื่อมสัก2เฟรมนั่นแหละดีละ แล้วก็2เฟรม แล้วก็ก๊อปลงมาอีก แล้วก็ให้มันเหลื่อมไป2เฟรม ก๊อปลงมาอีก ก๊อปลงมาอีก ประมาณนี้ แล้วก็เอาตัวหลังสุดเนี่ยให้ชนกับตัวรอยต่อ ลอง play ดู นี่ ฟึบ ก็มั่วๆไปประมาณนี้ render ดูชัดๆแบบสักหนึ่งที อันนี้ก็คิดสดๆเลยนะ ไอเรื่องการซ้อนเนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะทำอย่างนี้ แต่พอใส่ไปก็ดันสวย เห็นไหม ก็ไปลองเล่นลองปรับ อะไรกันดู ฟึบฟึบนี่ เห็นไหมจริงๆอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลย แต่แค่เราต้องรู้หลักการว่ามันจะทำยังไงมันเริ่มยังไงอะไรเงี้ยเราก็แค่มานั่งแกะดูว่ามันน่าจะประมาณไหน อันนี้ผมก็ไปนั่งลองทำดูนะ ลองทำก่อนอัดคลิปเนี่ยมาครั้งหนึ่งว่ามันน่าจะทำประมาณไหน แล้วก็มาทำคลิปสอนเพื่อนๆนะ ก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลย ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ